รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับนะยังไงก็กราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะฮะวันมหาสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกคนเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับ นะครับวันนี้เรามาดูกันในภพเรือนของการงานนะครับการกระทำความรับผิดชอบนะก็จะเป็นดาวจันทร์นะฮะดาวจันทร์เนี่ยเนื่องจากว่าเดินค่อนข้างที่จะไวสองวันครึ่งนะโดยทั่วๆไปนะถ้าดูแบบคร่าวๆนะครับเขาก็จะจับที่ดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสในการโยกเกณฑ์มาครั้งนี้นะมาอยู่ในภพปุตตะเนี่ย นั่นหมายถึงว่าชาวราศีตุลคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ
เกี่ยวเรื่องของการงานและมีงานใหม่ๆเข้ามานะให้เรารับผิดชอบนะครับมากขึ้นรวมทั้งดาวพระเกตุที่ทับลัคนาเนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้เหมือนกับการงานทับลักด้วยนะครับอะไรต่างๆจินตนาการต่างๆเนี่ยก็เชื่อมโยงนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อแท้จริงๆของดาวเจ้าเรือนการงานจริงๆก็คือดาวพระจันทร์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เรือนการงานการกระทำความรับผิดชอบหรือวิถีชีวิตของชาวราศีตุลนะช่วงไหนควรจะดำเนินไปยังไงนะครับนะก็จะเป็นการบอกรายละเอียดนะบางทีเราอยากจะไปทำนู่นทำนี่แล้วเวลาดาวเราเข้าภพไม่ดีช่วงนั้นเราก็อาจจะหยุดนะครับหรือหยุดไว้ก่อนถ้าช่วงไหนดาวเราเข้าดีนะเราก็ดำเนินการได้นะครับเอาละนะครับดาวพระจันทร์ ก็นะครับจะเดินในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเวลาตีห้าห้าสิบสามนาทีนะครับอยู่ในราศีพิจิกนะครับ เราจะเรียกว่านะครับกัมมะไปกระดุมพระนั่นแปลว่าจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยได้รับผลดีจากกิจการร้านค้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้นะบางคนตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้เรียกสัมภาษณ์ในช่วงนี้บางคนนะครับ มีมุมมองความคิดหรืออยากคิดจะทำอะไรยังไงเพื่อให้มันก่อเกิดรายได้ช่วงนี้ถือเป็นจังหวะที่ดี นะครับเอาละต่อไป นะครับเข้าไปในราศีธนูในวันที่สามถึงวันที่ห้าเวลา แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีช่วงนี้เนี่ยเราจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ากรรมะไปสหชาติเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยมีการเข้าหาผู้คนมีการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นมีมิตรยาศัยที่ดีมีการเดินทางนะมีอัธยาศัยที่ดีและดาวจันทร์เวลาโยกเกณฑ์นะครับเขาเข้าลัคนาเนี่ยนะจะเป็นช่วงที่เรามีเสน่ห์จะเป็นช่วงคล้ายๆกับเรามีราชาโชคนะก็จะโดดเด่นในเรื่องของการเข้าหาผู้คนมีปฏิสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตานะครับเอาละต่อไปกัมมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุ นะครับในราศีมังกรในช่วงวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ด สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเวลากัมมะพันธุเนี่ยเราสามารถที่จะมีอะไรปรึกษาคนในครอบครัวนะคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องหรือมีการริเริ่มนะที่จะทำสิ่งต่างๆเพื่อให้ก่อเกิดรายได้นะครับนะอาจจะใช้บ้านเราเป็นโฮมออฟฟิศนะครับหรือจะใช้บ้านเราเนี่ยเป็นสถานที่หาเงินก็ได้นะอาจจะเป็นมุมมองในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะโดยภพพันธุเนี่ยแปลว่าหลักทรัพย์ นะครับแปลว่าการศึกษานะก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นภพเรือนที่สำคัญนะก็ถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เอาละต่อไปดาวพระจันทร์เข้าไปอยู่ในภพของปุตตะนะแล้วก็กลุ่มกับดาวพฤหัสบดีอันนี้ก็ถือว่า เป็นคู่ธาตุนะเจอกันก็ถือว่าดีในราศีกุมช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะกัมมะปุตตะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยริเริ่มนะครับที่จะหารายได้เสริมเป็นช่วงที่เราริเริ่มอยากจะมี
งานมีการทำนะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมีวิถีชีวิตใหม่ๆเกิดขึ้นเปิดโลกทัศน์ตัวเองนะครับทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้คุณนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะนะครับเอาละต่อไปกัมมะเข้าไปอยู่ในราศีมีนในวันที่เก้าถึงวันที่สิบสองนะเวลาห้าทุ่มเจ็ดนาทีช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะเวลากัมมะเข้าไปอยู่ในภพของอริเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามันจะเกิดเรื่องที่ไม่ค่อยจะโอเคกับเราเท่าไหร่อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจนะหรือได้รับหน้าที่ การงานอะไรต่างๆที่รู้สึกอึดอัดใจหรือเป็นงานยากนะที่เรารู้สึกว่าโหมันจะต้องเอ่อผ่านไปให้ได้หรือถูกกดดันเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรต่างๆนะช่วงนี้นะก็ต้องแนะนำว่าพยายามนะครับอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอย่าพยายามมีปัญหาใครนะอย่าหัวร้อนเขาว่าอย่างนี้นะเอาละต่อไป นะกัมมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ นะครับในราศีเมษวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเวลากัมมะปัตตนิเนี่ยช่วงนี้เวลาเราทำอะไรเนี่ยเขาเรียกว่ามีคู่คิดจะดีกว่านะมี buddy จะดีกว่านะเวลาทำอะไรเนี่ยเราก็พยายามอย่าอย่าคิดเองอะไรเองนะถ้าเรามีทีมงานหรือมีอะไรเนี่ยเวลาทำอะไรเราควรจะปรึกษาหารือเพื่อที่ได้ป้องกันความเสียหายนะสิ่งต่างๆอะไรเนี่ยมันถึงจะโอเคหรือบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มนะครับกับแฟนหรือครอบครัวนะฮะเพื่อหารายได้อะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพราะช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ดีเวลากัมมะเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ปัตตานีเนี่ยมันจะมีคู่คิดคู่อะไรช่วยกันนะฮะก็ถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เอาละต่อไป นะ เข้าไปในราศีพฤษภนะเวลาสิบสี่ วันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเจ็ดเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีก็เราจะเรียกว่านะครับกัมมะมรณะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเบื่อนะครับเซ็งกับวิถีชีวิตเราเบื่อกับ สิ่งแวดล้อมข้างๆเราพูดง่ายว่าเบื่อหลายๆอย่าง นะมันมีเรื่องราวที่เราจะต้องคิดมีเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังพอสมควรนะอาจจะเซ็งเกี่ยวเรื่องของการเงินอาจจะเซ็งเกี่ยวเรื่องของสิ่งใหม่ๆนะที่มันเข้ามาความรับผิดชอบอะไรต่างๆก็ขอให้อดทนไว้นะมันก็เป็นแค่ ช่วงหนึ่งนะของดวงดาวที่เดินนะครับเอาละต่อไปนะดาวพระจันทร์นะดาวเจ้าเรือนกัมมะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมถุนในวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สิบเก้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีอันเนี้ยเขาเรียกว่ากรรมะสุภะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะได้รับการสนับสนุนจากหน้าที่การงานหรือตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในจุดที่มีโอกาสที่จะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสที่จะได้ไปจับชิ้นงานอะไรต่างๆที่จะสามารถสร้างชื่อเสียงขึ้นในอนาคตอาจจะได้รับการมอบหมายจากหัวหน้างานนะถ้าได้รับในช่วงนี้ก็ขอให้คุณทำเต็มความสามารถนะครับเพราะผลตอบรับเนี่ยจะได้ดีเกินคาดนะครับเอาละต่อไปกัมมะเป็นเกษตร นะครับในช่วงของวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสอง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะฮะตรงนี้ต้องถือบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงสำเร็จสูงนะเพราะว่าเวลาดาวเป็นเกษตรแปลว่าความมั่นคงนะเราจะคิดจะทำจะจิบจะจับอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเนี้ยช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับถือว่าถือว่าโดดเด่นเลยนะครับ เอาละต่อไป ในราศีสิงห์ในวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสี่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะกัมมะลาภะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดอ่านการอะไรก็จะประสบผลสำเร็จนะช่วงเนี้ยช่วงอาทิตย์เนี้ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับนะสำหรับชาวราศีนะครับเอ่อตุลนะเนี่ยเลยตั้งแต่เมถุนเลยนะเนี่ยสามเนี่ยช่วงประมาณอาทิตย์เนี้ยจะเป็นช่วงเฮงของคุณเลยนะตั้งแต่เมถุนขึ้นมาตั้งวันที่สิบเจ็ดเลยเนี่ยจนถึงวันยี่สิบสี่นะคิดอ่านการอะไรมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงและดาวจันทร์เป็นลาภะโยกหลังเนี่ยนะ ซื้อง่ายขายคล่องนะซื้อถูกขายแพงนะหรือทำอะไรยังไงมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงนะครับเอาละต่อไปเข้าไปในราศีกันนะ ได้ตำแหน่งราชาโชค ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีกัมมวินาศนะครับกัมมวินาศก็คือให้มีความระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการกระทำอะไรต่างๆพยายามอย่าประมาทเลินเล่อเพราะว่าถ้าเราประมาทเลินเล่อหรือทำอะไรที่มันขาดความรอบคอบมันมีเกณฑ์ที่จะสร้างความเสียหายให้เราพอสมควรนะนะและถ้าเกิดตัวเราเองเนี่ยทำอะไรที่อยู่ในเรื่องของลักษณะการ support หรือช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเนี่ยก็จะให้คุณกับดวงชะตานะเพราะตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งราชาโชคนะจ๊ะเอาละต่อไปนะเอ่อกัมมะนะทับลัคนานี้ถือว่าดีเลยนะครับก็ในราศีตุลยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบแปดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะก็จะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยจะเนื้อหอมนิดนึงนะก็จะมีคนเนี่ยเอางานเอาการอะไรมาให้ นะครับคือบางทีเขารู้ว่าเราเก่งเรื่องอะไรยังไงประมาณนี้นะก็จะมีลูกค้าติดต่อเข้ามาให้ทำนู่นทำนี่นะไม่ว่าจะเป็นสายงานอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นช่วงที่งานจะเยอะงานจะมากนะก็ถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับเอาละในต่อไปในราศีพฤศจิกอันนี้อ่านไปแล้วยี่สิบแปดถึงสามสิบเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับว่าชาวราศีตุลนะครับดาวทิศทางต่างๆในเดือนนี้ถือว่าเดินดีค่อนข้างจะหลายหลายดวงเลยนะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเกิดเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งใหม่ๆเพราะดาวพฤหัสอยู่ในภพปุตตะใช่ไหมส่วนดาวพระราหูเองเนี่ยโอเคเขาเรียกปุตตะไปอยู่ในเรือนของมรณะนั่นหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะสิ่งใหม่ๆที่คุณเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะต้องมีการตรวจเช็คตรวจทานพอสมควรและมีการประเมินผลว่าสิ่งที่ไปทำมาเนี่ยมันดีงามหรืออะไรยังไงคุณต้องเช็คให้ดีนะอย่าพยายามทำอะไรที่มันหุนหันพลันแล่นเพราะว่าดาวอยู่ในช่วงของอริปัตตนิมรณะเนี่ยเป็นช่วงที่เรายังขยับขยายหรือจะทำอะไรเนี่ยได้ไม่เต็มที่เราควรที่จะรอให้ดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศี เมถุนหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะลงทุนหรือคุณจะทำอะไรเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงตอนนี้มันเป็นช่วงแค่เอ่ออริเนี่ยคือลำบากตอนนี้คือพักร้อนพักร้อนตอนอยู่ปัตตานีพอมรณะเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกแล้วนะถ้างานที่เราทำหรืออะไรยังไงเนี่ยขอให้เป็นลักษณะวางแผนไปก่อนนะอย่าเพิ่งผีผามหรือทำนู่นทำนี่นะรอให้ดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในภพของในราศีเมถุนหลังจากนั้นคุณจะทำอะไรผมมีว่ามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงนะครับนะเอาละนะยังไงก็พยายามจะไม่ให้เกินสิบนาทีถึงสิบห้านาทียังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดต้องขอขมาอภัยด้วยนะถ้าท่านใดถูกอกถูกใจก็รบกวนนะ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผลทำคลิปออกมานะครับผมยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ